อิสานบ้านดงบังครับ อ่า <coughs> อยู่ในสวนมานี่ ตอนค่ำๆเออก็บ่ค่อยได้ถ่าย ในสวนตอนใกล้สิค่ำ อ่าดูวิวทิวทัศน์เอ่อติดเขาเพราะมันไดนี่ เอ่อตะเว็นก็รับเหลี่ยมเขากำลังจะรับเหลี่ยมเขาไป อยู่ในสวนนี่แหละเพราะว่าสวนมันติด ภูเขา วันก็ ไป ฝั่งนี้ก็เป็นสวน อ่า บักสีดา ฮอก็ยังบ่ทันแล้วก็ไล่ฮอไปเรื่อยๆฟังพุ่นขาวลากแม่นเบิดแล้วนั่น ชุดนี้ฮอแล้ว ยังชุดทั้งพี่ อ่า กำลังฮอ เริ่มไล่ฮอไปแล้ว ติดกับบ่อพักน้ำนี่ละ บรรยากาศของภูเขา เอ่อติดเขาตอน ใกล้ค่ำ แต่ว่ารับเหลี่ยมเขานั่นเถอะเออ มันก็เริ่มจะ มืดๆแล้ว เดี๋ยวสิมาเล่าให้พี่น้องฟังเรื่อง การทำสวนนี่แหละ เมื่อก่อนก่อนสิมาปลูก บักสีดาเนี่ย ฝรั่งกิมจูเนี่ย ก็เคย ปลูกพืชอย่างอื่น เพื่อว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดเออ เบิ่ง YouTube มาเห็นเพิ่นเฮ็ดก็อยากปลูกนำเพิ่น ปลูกแล้วมันก็งามอยู่พี่น้อง มันงามอยู่ แต่ว่าบัดนี้ ปัญหามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ เกิดขึ้นตามมา อันเริ่มปลูกที่แรก ก่อนสิมาปลูก เอ่อบักสีดาเนี่ย ก็ได้ทดลองปลูกองุ่น เอ่อสองสายพันธุ์ เอามาทดลองเบิ่งว่าเออเพิ่นคือปลูกได้ เออกลางแจ้ง อ่า บ่ได้มีโดมบ่ได้เฮ็ดโดมให้เขาอันเถาะบ่ได้กางมุ้ง ก็มาทดลองปลูกว่า ปลูกไอ้ องุ่นกลางแจ้งแล้วบ่มี เอ่อ บ่ได้กางมุ้งให้เขามันว่าบ่ได้เฮ็ดโดมมันซั่นเถาะ มันสิได้ผลบ่ อ่าเบิ่งในคลิปเบิ่งใน YouTube ของหาลางคนก็ว่าเออปลูกสำเร็จ อืม ปลูกที่แรกก็งามงามเร็วปลูกองุ่นสองสายพันธุ์คือ อ่าสั่ง กิ่งพันธุ์มาปลูกกับแบล็กโอปอกับ อ่าไว้มะละกา พี่น้องงาม บัดนี้ ปลูกก็ปลูกนาแล้งเนาะปลูกนาแล้งมันก็งาม งามอยู่งามเร็ว อืมก็เป็นตา เป็นตาเป็นหน่วยอยู่บัดนี้พอฝนตกลงมา เอ่อ เชื้อราลงพอแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าในรูปก็บ่ได้ถ่ายตอนเชื้อราลง มาให้พี่น้องเอาเก็บไปเบิ่ง แต่ว่า ก็ ก็ มีรูปตอน อ่าปลูกใหม่ๆมันกำลังงามมันไปตอนนั้นฝนก็บ่ทันมาเทื่อ พอฝนตกลงมาบัดนี้เชื้อราเข้า โอ้โหแมลง ให้ว่าแมลงไอ้ ไอ้ตัวแปรๆคือแมงกินูนนี่แหละ ตัวแปรๆน้อยๆส่องไปนำใบนี่ว่ากินใบ เชื้อราก็เข้าดำเปิดราดำ ให้ว่ากินใบกิน กินให้ว่าบ่เหลือเลยอันตัวไป ฉีดยาก็ฉีดบ่ไหว เพราะว่านี่ก็เป็นเป็นเป็น คือ เป็นคนที่แพ้สารเคมีว่าซั่นเถาะ ก็เลย เอ่อ บ่สำเร็จพี่น้อง ปลูกองุ่นทดลองน่ะบ่ บ่สำเร็จ เอ่อ ปีแรกๆสิมาทำสวนเนี่ย ว่าสิเอาองุ่นนำร่องเป็นหลักว่าซั่นเถาะ เพื่อขยายปลูกพืชอย่างอื่นต่อไป ปัญหามันก็คือแมลงและกับเชื้อรา แมลงโอ้ยแมลงกินคัก แมลงพวกแมลงแมงกินูนก็กินดี กินใบองุ่นกินยอดองุ่นนี่กินจนว่าใบ เอ่อบ่มีใบเลยเนาะไปแมงตัวมันๆแปะๆน้อยๆหั่นเขาเพิ่นเอิ้นแมงอิหยังก็บ่รู้ อืม ส่องไฟไปนี่ยามมื้อคืนนี่โอ้ยตาแดง จึงครึ่ง ก็เลยมาช่วงปลูกองุ่นอยู่นั่นก็เลยเอา เอ่อฝรั่งกิมจูนี่ล่ะมาลง มาลงเสริม หลังจากที่กำลังปลูกองุ่นตอนนั้นกำลังงาม ตัดแต่งกิ่งแล้วเขาออกดอก ออกดอกมาให้ว่าออกดอกกะสมบูรณ์ มันต่อไปแต่ว่า สู้เชื้อราบ่ไหวพอช่อดอกออกมาเนี่ยคือคือบ่ได้ฉีดยาแมลงบ่ได้ไล่ฆ่าแมลงนี่ เฮามาใส่อินทรีย์โดยที่ว่าบ่ เอ่อบ่มีโดมบ่ได้เฮ็ดโดมให้เขาเนี่ย ก็ต้องใส่เคมีอย่างแรงนั่นน่ะเป๋ ก็เลยก็เลยตัวเองก็เป็นคน แพ้สารเคมีบัดนี้ ฉีดเขาคักๆเนี่ยโอ้ยเมื่อยก็เลย ปะ ปลูกบักซิดาก็เริ่มบักซิดาเริ่มใหญ่มาแล้วล่ะ ก็เลยเอา องุ่นออก เอาตัดสินใจเลย เอาแปลงองุ่นออกสั่งเพิ่นมาปลูก อ่าแปดสิบต้นพี่น้อง อ่าอย่างละสี่สิบต้น ทดลองปลูก แต่ว่ามันงามอยู่ปัญหามันอย่างเดียวก็คือ อ่าโดมแล้วก็บ่ได้กางมุ้งให้เขา พอฝนตกลงมานี่เชื้อราเขาดำปึ๊ดสองสายพันธุ์ที่สั่งมาปลูกไว้มะละกากับ เอ่อแบกโอปอ ให้ว่าบ่ได้กินหน่วยมันไปพี่น้อง เชื้อราลงนี่โอ้ย ช่วงนั้นก็บักซิดาก็เริ่มปลูก เขาก็เริ่มใหญ่แล้วล่ะ ก็ว่าปะ เอา องุ่นโละองุ่นเพราะว่า ฉีดยาบ่ไหว สองมือสามมือฉีด เทิงเชื้อราเทิงแมลง ต่อไปเพราะว่าปลูกกลางแจ้งบ่ได้มีโดมให้เขานะ ก็เลย ก็เลย ตัดสินใจ โละองุ่นออก หันมาปลูกฝรั่งกิมจู อ่าดูแลกิมจูอย่างเดียวนะไป โซนฝั่งนี้แหละที่เป็นบ่อเอ่อ บ่อสิเลี้ยงอึ่งอยู่ตอนนี้นะไปพี่น้องบ่อบ่อเพาะพันธุ์ อึ่งอยู่ตอนนี้ ให้ว่าแปลงนี้มันนะไป ทั้งแปลง ก็ประมาณอยู่ประมาณสองงาน อ่า ได้ปลูกองุ่น สองสายพันธุ์ แต่ว่างามโพด ถ้างามเนี่ยใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็ใส่ ปุ๋ยคอกก็ใส่ ที่แรกฝนบ่ตกเนี่ยรดน้ำไปเดี๋ยวโอ้ยงาม ดังที่พี่น้องเห็นในรูปนั่นล่ะ แต่เมื่อฝนตกลงมาแล้วโอ้ยเชื้อรา เอาดำปึ๊ด พอได้ อ่าบักซีดาเป็นหน่วยแล้วก็เลย คิดว่าสู้ยาบ่ไหว ก็เลยหันมาปลูกบักซีดา แล้วก็ช่วงหลังมาก็ได้มาเอามาเพิ่มอีกร้อยต้นปลูกบักซีดาที่แรกร้อยต้น เลยเลยสั่งมาเพิ่มอีก ร้อยต้นนะตอนนี้ก็มีอยู่สองร้อยต้น เอ่อสิเบิ่งผลผลิตแล้วก็น่าจะขยายอีกต่อไป พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงรถไถ อันนี้เพิ่นเอารถไถมาจอดนี่ละเราก็ อ่า อ่าไถมันไถมันกู้มันวันเถาะ <laughs> นี่ก็มาเล่าประสบการณ์ ให้ พี่น้องเฮาฟัง อืม แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็อาจจะมีคนประสบความสำเร็จ และ เพิ่นก็ มีทุนเนาะหลากหลาย อย่างนี่ทุนน้อย เอ่อ ยาก็แพงปุ๋ยก็แพงปลูกองุ่น สามมื้อห้ามื้อฉีดเทื่อนึงสามมื้อห้ามื้อฉีดเทื่อนึงสินะ พวกสารเคมีก็เลยแพ้ก็เลย อ่า โละองุ่นไปเลย ยอมแพ้ นี่ก็มาเล่าประสบการณ์ให้พี่น้องฟังว่าการทำสวนมันก็ อ่าบ่แม่นง่ายซะทีเดียว เอ่อก็มีผิดพลาด บางสิ่งบางอย่าง เราบ่พร้อมบ่มีความรู้ก็ผิดพลาดไปก็มาเริ่มต้นใหม่ อ่าเฮ็ดแนวใหม่ เฮ็ดแนวมันที่มันง่ายกว่ามันต่อไป เอ่อ ฉีดยาฉีดหยังก็ บ่ได้ใช้แบบอินทรีย์ก็อยู่ได้สวนฝรั่งเนี่ย อ่าบ่ได้ใช้สารเคมีก็ เอ่อ เชื้อโรคแมลงก็บ่บ่หลายนะ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ ไปแล้วครับ มันก็เอารถไถมาจอดฝากไว้นี่ครับพี่น้อง